4 ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ประสบความสำเร็จในธุรกิจหรือว่าในสาขาต่างๆ ที่คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ 4 ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณ กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญและประสบความสำเร็จในแต่ละธุรกิจในแต่ละวิชาชีพที่คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดู 4 ขั้นตอนที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับ ผม อยากให้คุณรู้ก่อนว่าทำไมเราถึงจะต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพต่างๆนะครับ ก็เพราะว่าในธุรกิจของคุณธุรกิจต่างๆ ที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ คุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากว่าคุณไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะครับ คุณจะต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณไปในตลาดนะครับ แล้วคุณต้องการที่จะกิน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ยก็มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ขายทุกอย่างกับมีร้านหนึ่งครับ กลายเป็นเย็นตาโฟทรงเครื่องมัลลิกา ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ถ้าให้คุณเข้าไปแล้วคุณอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทานเย็นตาโฟเลยครับ คุณจะเลือกร้านไหนครับ ระหว่างร้านขายข้าวมันไก่แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็มีเย็นตาโฟขาย หรือว่าคุณจะไปร้านที่เขาเป็น expert ด้านเย็นตาโฟเครื่องทรงเลย ก็คือร้านมัลลิกาแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น นะครับเนี่ยก็คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงจะต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นคนที่ มีความรู้สูงสุดในแต่ละศาสตร์ที่คุณต้องการประสบความสำเร็จ แล้วก็ต้องการทำธุรกิจนั้นๆนะครับ คุณจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งในด้านใดด้านหนึ่งนะครับ คุณไม่สามารถที่จะบอกว่าฉันขายทุกอย่าง ฉันเป็น expert ทุกอย่างได้นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่เชื่อคุณ แล้วคุณก็จะไม่มีลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณ วาง positioning ตัวเองนะครับ กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยครับกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วทุกคนลูกค้าก็จะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณเก่งในด้านนี้ด้านเดียวนะครับ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือ 4 ขั้นตอนนะครับที่จะทำให้คุณเรียนรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จกลายเป็น Expert กลายเป็น Master แล้วก็มีทักษะในแต่ละ skill ในแต่ละวิชาชีพ หรือว่าธุรกิจที่คุณต้องการที่จะกลายเป็น Expert นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ Unconscious Incompetence ก็คือเราไม่รู้ว่ามันมีศาสตร์นี้อยู่บนโลกนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ step ที่ 1 เลยคือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะครับ step ที่ 2 ขั้นตอนที่2นะครับก็คือ conscious incompetence คือเราได้ตระหนักรู้แล้วนะครับว่า เราไม่รู้ศาสตร์นี้ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการ coaching นะครับ เรื่องศาสตร์ของการ coaching หรือว่าเรื่องของ NLP ต่างๆนะครับ เราอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์ของการ coaching หรือว่า NLP เนี่ยมันสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จดึงศักยภาพของคุณทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตในแบบ the best version ที่คุณต้องการได้ แต่วันหนึ่งคุณอาจจะไปเจอใน YouTube หรืออาจจะไปเจอที่ C1 ไปอ่านหนังสือแล้วก็เจอเรื่องของการ coaching หรือว่าเรื่องของการทำ NLP การเรียน NLP แล้วก็เอามาปรับใช้กับชีวิตของคุณ และทำให้มันประสบความสำเร็จได้ นั่นหมายความว่าคุณได้เริ่มตระหนักรู้แล้วว่ามันมีศาสตร์ coaching ศาสตร์ NLP ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อยู่บนโลกนี้ด้วย อันนี้ก็คือการที่คุณมี step ที่ 2 แล้ว ซึ่งการที่เราจะผ่านจาก step ที่ 2 จาก step ที่ 1 ไปเป็น step ที่ 2 ได้ มันก็คือมาจากการที่เราตระหนักรู้ในเรื่องนั้นๆ ว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร แล้วมันมีศาสตร์นั้นอยู่ด้วย อันนี้ก็คือมาอยู่ที่ step ที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 นะครับ step ที่ 3 ก็คือ conscious competence นะครับ ก็คือเราสามารถทำสิ่งนั้นได้ด้วยการตั้งใจทำของเรา ด้วยการใช้จิตสำนึกของเราเนี่ยครับ ความระมัดระวังขั้นตอนที่เราทำงานต่างๆได้เนี่ยครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเปรียบเปยผมก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่นเราไปเรียนขับรถนะครับ ช่วงที่เราเรียนขับรถใหม่ๆเนี่ยครับ เราจะขับรถได้เราก็คือต้องรู้ว่า 1 เราต้องถือพวงมาลัยนะ 2 คือเราต้องอะไรครับ เราต้องเหยียบเบรกแล้วเราก็ใส่เกียร์ แล้วเราก็ค่อยปล่อยเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่ง แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยให้รถวิ่งออกไปเรื่อยๆ แล้วเราคอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คอยดูกระจกหลัง คอยดูกระจกด้านข้างเพื่อให้รถมันไม่ชนกัน ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือเราสามารถขับรถได้ แต่ต้องทำทีละ step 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 เราไม่สามารถที่จะทำโดยอัตโนมัติได้ อันนี้ก็คือเป็นการทำได้แบบ step ที่ 3 ก็คือ conscious competence ก็คือทำได้ถ้าคุณตั้งใจทำนะครับ ซึ่งการที่ จะปรับจากขั้นตอนที่ 2 ไปเป็นขั้นตอนที่ 3 ของการเรียนรู้ได้ก็คือมาจากการฝึกอบรม ก็คือการที่เราไปฝึกเรียนขับรถนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือเป็น unconscious competence แล้วก็คือสามารถทำได้จนกลายเป็น skill เป็นทักษะแล้ว ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น การขับรถเหมือนกัน พอเราฝึกขับรถไปนานๆ พอเราเรียนขับรถไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ไปฝึกขับรถบ่อยๆ ไปฝึกขับรถบ่อยๆ มันก็จะทำให้การขับรถของเราเนี่ยเป็นอัตโนมัติ คุณไม่สามารถที่จะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งจำนะครับว่าตอนนี้ต้องขับต้องใส่เกียร์ก่อน ตอนนี้ต้องเบรกเหยียบเบรกก่อน ตอนนี้ต้องดูไฟท้าย ดูไฟ ดูกระจกด้านหลังหรือดูกระจกด้านข้างแล้วคุณสามารถทำได้โดยอัตโนมัติเลยแล้วคุณก็แทบจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้คุณทำ step อะไรอยู่แต่คุณสามารถทำได้โดยอัตโนมัติของคุณจริงไหมครับอันนี้ก็คือ step ที่ 4 ที่จะทำให้คุณกลายเป็น expert กลายเป็นคนคือทำได้ด้วยการที่มีทักษะแล้วนะครับก็คือเป็นทักษะทำได้โดยอัตโนมัติอันนี้ก็คือขั้นตอนที่ 4 ซึ่งการที่เราจะทำขั้นตอนที่ 3 ให้กลายเป็นขั้นตอนที่ 4 ได้ก็คือด้วยการที่เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็ทำซ้ำสิ่งนั้นบ่อยๆขับรถบ่อยๆมันก็จะทำให้เราสามารถขับรถได้อย่างเป็นอัตโนมัตินะครับซึ่ง โดยปกติแล้วการที่เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ด้านใดด้านหนึ่งในสาขาใดด้าน สาขาหนึ่งเนี่ยครับเราจะต้องใช้เวลาถึง 10,000 ชั่วโมงจากการที่เราไม่รู้แล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาแต่ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับก็คือการที่ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยซึ่งใช้เวลาประมาณ 3 ปีถึง 5 ปีเนี่ยมันสามารถย่นย่อเวลาให้สามารถใช้เวลาน้อยกว่านี้ได้อาจจะใช้แค่1,000 ชั่วโมงได้นั่นก็คือด้วยศาสตร์ของการที่เราใช้การ coaching แล้วเราก็โมเดลลิ่งคนที่ประสบความสำเร็จ มาทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วขึ้นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการ coaching ก็จะช่วยดึงศักยภาพของคุณให้สามารถใช้ศักยภาพได้เต็มที่การโมเดลลิ่งวิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ไปดูว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในสาขานั้นๆเนี่ยครับเขามีวิธีคิดยังไงนะครับแล้วเขาก็ใช้กลยุทธ์อะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จเราไปอ่านหนังสือแล้วก็ไปศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆแล้วเราก็ copy ถอดแบบของเขามาเอามาใช้ปรับใช้กับชีวิตของเรามันก็จะย่นย่อการเดินทางของเราได้เร็วขึ้นถ้าเปรียบเปรยก็เหมือนกับการที่คุณเดินทางโดยมี GPS กับคุณเดินทางแบบคุณต้องลองผิดลองถูกไปในสถานที่แห่งหนึ่งโดยที่คุณไม่รู้หนทางเลยคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่คุณต้องใช้เวลา 10,000 ชั่วโมงแต่ถ้าคุณมี GPS ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้นคุณก็จะเดินทางตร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 งไปถึงจุดหมายของคุณได้อย่างรวดเร็วขึ้นอันนี้ก็คือประโยชน์ของการ coaching การโมเดลลิ่งนะครับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นผมยกตัวอย่างอย่างเช่น การ coaching เนี่ยทำไมเราถึงต้อง coaching และโมเดลลิ่งก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างเนาะเหมือนกับ GPS หรือว่าการที่เราไปเรียนรู้เนี่ยครับเวลาเราเจอทักษะใหม่ๆที่เขาประสบความสำเร็จผมยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่วิ่งได้เร็วกว่า2ชั่วโมงนะครับวิ่งมาราธอนได้เร็วกว่า2ชั่วโมงเนี่ยเมื่อมีคนแรกสามารถทำได้ก็จะมีคนที่2สามารถทำได้ต่อกันไปเลยนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเมื่อมีคนประสบความสำเร็จ1คนเนี่ยครับแล้วเราก็ไปถอดแบบเขามามันจะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จแบบเขาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องฝึกในการทักษะของการโมเดลลิ่งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ใช้ coaching เมื่อมาทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วก็ถึงเวลาของการที่เราจะต้องลงมือทำแล้วนะครับ เอา step ทั้ง 4 step ที่ผมได้สอนเอาไว้ เอาไปศึกษา เอาไปเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ในชีวิตของคุณนะครับ และผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ Ultimate Success Leader แล้วก็ติดตามผมนะครับ ฉัตรชัยเทียมเสวตในทุกๆช่องทาง แล้วก็เราก็จะมาพบกันใหม่ในวิดีโอ episode หน้านะครับ เอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันครับ ขอบคุณครับ